ครับผมหมอเสรีนะครับ จะมาพูดเรื่องแท้งคุกคามแท้งคุกคามได้พูดเกือบ ทุกอาทิตย์เลยนะฮะความจริงมีทุกวันใช่ไหมฮะ ก็มีคำถามนะนี่เป็นคำถามส่วนใหญ่คำถามก็จะไม่ complete ทีเดียวนะฮะ เขาถามว่าเขาอายุครรภ์เนี่ย8 สัปดาห์ช่วงแรกมีเลือดออกสดๆแล้วก็เลยมา ตรวจดู นะฮะแล้วก็ดูอัลตราซาวด์ นะครับ เนี่ยแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเลือดออกสดๆมา 3-4 วันแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเลือด coffee ground คือสีกาแฟเนี่ย จะเป็นยังไงไหมนะฮะ ผมพูดทุกครั้งเลยว่าเวลา เราจะ ให้ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยเราต้องการอายุของคุณแม่ นะต้องการวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้าย ต้องการรู้ว่า ก่อนหน้านี้คุมกำเนิดยังไง คุมมานานเท่าไหร่คุมมานานเท่าไหร่นะมีปัญหาอะไรไหม นะครับแล้วก็ถึงจะมาเรื่องของการตรวจร่างกายว่าไปตรวจที่ไหนมายังไงอะไรเงี้ยอย่างคนไข้รายนี้เนี่ยเท่าที่คาดแล้วก็คุณหมอว่าไงคุณหมอบอกว่า มีเลือดออกใต้รกนะ คำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่กลางๆนะ คือเรา8 สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นตัวเด็กแล้ว แล้วก็ เห็นหัวใจเต้นแล้วด้วยเห็นหัวใจเต้นและเงาเด็กเนี่ยตอน6 สัปดาห์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย8 สัปดาห์ ต้องเห็นตัวเด็กและเงาหัวใจเต้น แล้วก็ถ้าเราเห็นเงาเด็กหัวใจเต้นเราจะบอกได้เลยว่าคนไข้เนี่ยจะแท้ง 2-5% น้อยมาก แต่ถ้าเราคนไข้เนี่ยมีเลือดออกในช่วง3 เดือนแรก12 สัปดาห์แรกเนี่ย แล้วเราวินิจฉัยว่าเป็นแท้งคุกคามเนี่ยจะมีโอกาสแท้งโดยที่ไม่ได้ตรวจอะไรเลยเนี่ย 50% นะครับ ตอนนี้พอคนไข้บอกมาอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้มีข้อมูลอื่นว่าเห็นตัวเด็กไหมเห็นหัวใจเต้นไหมเนี่ย แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือไข่ตกช้า ไข่ตกช้าอายุครรภ์อาจจะไม่ใช่8 สัปดาห์ แล้วก็อาจจะคุณหมอที่เขาดูเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพราะว่าการพูดมากเกินไป อาจจะทำให้คนไข้เข้าใจผิดเพราะว่าบางทีดูเข้าไปไม่เห็นตัวเด็กปั๊บ อายุครรภ์น้อยนี่ใช่ไหมถุงก็จะเล็ก ใช่ไหม คือโดยปกติ 7-8 สัปดาห์เราอาจจะไม่ต้องเจาะ ไอเบต้า HCG ก็ได้แต่ว่าเชื่อเถอะ <laughs> เจาะไปเถอะ นะครับอย่างรายนี้ไม่มีการเจาะเหมือนกันก็เลยไม่รู้นะถ้าเจาะผลเบต้า HCG เนี่ยเรารู้ทันที นะเพราะว่า 7-8 สัปดาห์เนี่ย เบต้า HCG สูงสุด 8-10 สัปดาห์เพราะฉะนั้น ผลเลือดมันต้องขึ้นมาโน่น 7-8 หมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลเลือดออกมา สมมติ 1,000 เรารู้ทันทีนอกจากก็ถุงเล็กแล้วก็ไม่เห็นถุงน้ำนะฮะ 1,000คุณก็ต้องไม่มองไม่เห็นอยู่แล้วต้องเกิน 3,000 เราถึงจะ 2,000 อะไรเงี้ยเราถึงจะเห็น ถุงการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูก นะถ้าไม่เห็นถ้าเกิน 3,000 เนี่ยไม่เห็นถุงการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกก็เป็นท้องนอกมดลูกไปไอ้ที่เลือดออกผิดปกติของคุณนะก็คือท้องนอกมดลูก ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประเมินหลายๆประการมากเลยเพราะฉะนั้น เรายิ่งได้ข้อมูลมากเรายิ่งวินิจฉัยได้ถูกต้อง แล้วการวินิจฉัยถูกต้องนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องเพราะถ้าเป็นท้องนอกมดลูก เวลาแตกแล้วก็คุณอยู่คนเดียวก็คนไข้ก็ตกเลือดเสียชีวิตถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการได้ข้อมูลมากนิดหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่มไปเยอะมากนักนะฮะ จะช่วยเรามากมากมายเลยเพราะข้อมูลเราได้มาแค่ ท้อง8 สัปดาห์ มีเลือดออกเป็นเลือดสด มีคำถามหนึ่งบอกว่า แล้วมันต่อไปจะเป็นยังไงถ้ามันจะรุนแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเราบอกได้เลยเลือดสดกับปวดท้อง เป็นของต้องห้ามสำหรับคนท้องในระยะแรกถ้าเลือดสด มากขึ้นปวดท้องมากขึ้น นะฮะยังไม่ได้ดูนะสาวนะ มีโอกาสแท้ง นะเพราะตัวอ่อนอาจจะ เป็นปกติเพราะฉะนั้นเราจะไป นึกว่าตัวอ่อนไม่เป็นปกติแล้วเราคิดว่าเอ้ยมีเลือดออกแต่ว่า ทั่วๆไปนะแท้งคุกคามเนี่ยเขาก็เรียกว่า all on นันรอนะถ้าเรา แท้งคุกคามก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโกออนไปนะส่วนใหญ่ ไม่ได้100% นะ เป็นเด็กปกติ นะส่วนใหญ่เป็นเด็กปกติ ส่วนเราจะรู้ว่าผิดปกติหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยเลือดออกมีกระปิดกระปอยอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลยนะเป็นกลไกของร่างกายที่เราจะกำจัดสิ่งที่ผิดปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวมดลูกก็บีบตัวปวดท้องเดี๋ยวมดลูกก็บีบตัวมีเลือดออกสดๆพอ12 สัปดาห์เราเจาะเลือดดูโครโมโซมลูกเรารู้ทันที ถ้าเป็นโครโมโซมปกติไม่มีปัญหาเราก็เหน็บยาให้แท้งไป จบแล้วมาดูว่าแท้งครบไม่ครบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยู่ภายใต้ การดูแลของสูตินรีแพทย์เนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะยกเว้นในต่างจังหวัดที่เจาะเบต้า HCG ไม่ได้ นะหรือว่ารอนานอะไรเงี้ยเป็นสัปดาห์ก็มีนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า มัน ทั่วประเทศแล้วล่ะดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดได้ อันที่หนึ่งอันที่สองเจาะเบต้า HCG ได้ ไม่ใช่ว่าเจาะไม่ได้นะเจาะได้ เพราะฉะนั้น สองอย่างแค่นั้นเองสามารถประเมิน การดูแลในระยะตั้งครรภ์ได้ระยะเริ่มแรก3 เดือนแรกได้สบายๆไม่ต้องไปนั่ง แบบ ต้องมาส่งมาที่โรงกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย นะบางครั้ง พอดูหน้าท้องแล้วมันผ่านหลายชั้นนะ8 ชั้น ใช่ไหมฮะ9 ชั้นอะไรเงี้ย เด็กที่อยู่แถวมุมๆเนี่ยมองไม่เห็น เด็กตัวเล็กถุงก็ไม่ใหญ่มากเนี่ยมันก็ ทำให้วินิจฉัยผิดคิดว่าเป็น blighted ovum คือเป็นท้องลมก็ทำไปมาก็ ส่งไปขูดมดลูกทั้งที่มีตัวเด็กเพราะฉะนั้นต้องดูอัลตราซาวด์ทางช่องคลอด วินิจฉัยให้แน่นอนว่าเป็นการแท้งคุกคาม แล้วก็เด็กมีหรือไม่มีหัวใจเต้น นะเราถึงจะ management ได้ถูกต้อง